สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูชนิชาอีกครั้งนะคะ จากคลิปที่แล้วคุณครูสอนเรื่องหลักการคิดรูปร่างโมเลกุลโคเวเลนต์แต่เป็นแบบที่ครูวาดให้พวกเราดูใช่ไหมคะ อาจจะทำให้พวกเรามองเห็นภาพรูปร่างโมเลกุลโคเวเลนต์ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ในคลิปนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องรูปร่างโมเลกุลโคเวเลนต์แบบสามมิติ ซึ่งจะทำให้พวกเรามองเห็นภาพรูปร่างโมเลกุลโคเวเลนต์ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่พวกเราจะไปดูรูปร่างโมเลกุลโคเวเลนต์แบบสามมิติแบบต่างๆนั้น ก่อนอื่นพวกเราต้องรู้ก่อนว่า A แทนอะตอมกลาง B แทนอะตอมที่มาล้อมรอบ E แทนอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะคะ มาดูสูตรที่หนึ่งกันเลยค่ะ ดูบนหน้าจอเลยนะคะ สูตรที่หนึ่งก็คือสูตร เอ บี สอง นะคะ สูตร เอ บี สอง เกิดจากอะตอมกลาง A เกิดพันธะกับอะตอมที่มาล้อมรอบสองพันธะ และไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะคะ ทำให้ อิเล็กตรอนของอะตอมคู่ร่วมพันธะผลักกันให้ได้มากที่สุด ทำให้เกิดมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา และมีรูปร่างโมเลกุลโคเวเลนต์เป็นแบบเส้นตรงนะคะ แบบที่สองนะคะก็คือ เอ บี สอง อี นะคะ เอ บี สอง อี ก็คือ การที่อะตอมกลาง A นะคะ เกิดพันธะกับอะตอมล้อมรอบสองพันธะ และมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวหนึ่งคู่ทำให้เกิดการผลักกันระหว่างอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวกับอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะ ทำให้มุมระหว่างพันธะน้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ซึ่งอันนี้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะคะ และมีรูปร่างโมเลกุลเป็นแบบมุมงอนะคะ แบบที่สามนะคะก็คือแบบ เอ บี สอง อี สอง เอ บี สอง อี สอง เกิดจากอะตอมกลาง A เกิดพันธะกับอะตอมล้อมรอบ B สองพันธะ และมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวสองคู่นะคะ ทำให้ อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวทั้งสองคู่ยิ่งมีแรงผลักให้อิเล็กตรอนของอะตอมคู่ร่วมพันธะเข้ามาเบนเข้าหากันมากขึ้นนะคะ ทำให้มุมที่เกิดขึ้นระหว่างอะตอมของทั้งสองนะคะ มีมุมน้อยกว่า หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า องศานะคะ และมีรูปร่างโมเลกุลเป็นแบบมุมงอเหมือนกัน แต่มุมงอจะเป็น มุมที่แคบกว่าแบบที่สองแบบเมื่อกี้นะคะ ต่อไปแบบที่สี่นะคะ ก็คือแบบ เอ บี สอง อี สาม เอ บี สอง อี สาม เกิดจากอะตอมกลาง A นะคะ เกิดพันธะ กับอะตอมล้อมรอบสองพันธะ แต่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวสามคู่นะคะ ทำให้เกิดรูปร่างโมเลกุลเป็นแบบเส้นตรงนะคะ และมีมุมระหว่างพันธะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเหมือนกันค่ะ ต่อไปแบบที่ห้านะคะ ก็คือแบบ เอ บี สาม นะคะ เอ บี สาม เกิดจากอะตอมกลาง A เกิดพันธะกับอะตอมล้อมรอบ B สามพันธะนะคะ และไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ทำให้อิเล็กตรอนของอะตอมคู่ร่วมพันธะผลักกันให้ห่างกันมากที่สุดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ทำให้เกิดรูปร่างโมเลกุลเป็นแบบสามเหลี่ยมแบนราบนะคะ ต่อไปแบบที่หกนะคะ แบบที่หกก็คือ A B สาม E นะคะ A B สาม E ก็คือมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเพิ่มมาอีกนะคะ ทำให้เกิดการผลักกันของอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวกับอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะ ทำให้เกิดรูปร่างของโมเลกุลโคเวเลนต์เป็นแบบพีระมิดฐานสามเหลี่ยมนะคะ และมุมระหว่างพันธะก็คือ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า องศานะคะ เรียนดูตาม ที่หน้าจอเลยนะคะ ต่อไปแบบที่เจ็ดนะคะ แบบที่เจ็ดก็คือแบบ A B สาม E สอง A B สาม E สอง นั่นก็คือเกิดจากอะตอมกลาง A นะคะ เกิดพันธะกับอะตอมที่มาล้อมรอบ B สามพันธะ และมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวสองคู่นะคะ และมีการผลักกันทำให้เกิดรูปร่างโมเลกุลเป็นแบบรูปตัว T นะคะ มุมระหว่างพันธะก็คือ เก้าสิบ องศานะคะ แบบต่อไปนะคะก็คือแบบ A B สี่ นะคะ A B สี่ เกิดจากอะตอมกลาง A นะคะ เกิดพันธะกับอะตอมล้อมรอบ สี่ พันธะ และไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว รูปร่างโมเลกุลที่เกิดขึ้นจะเป็นแบบรูปทรงสีหน้าแบบนี้นะคะ นักเรียนหมุนดูนะ มันจะเป็นรูปทรงสีหน้าแบบนี้ ซึ่งมุมระหว่างพันธะก็คือ หนึ่งร้อยเก้าจุด ห้า องศานะคะ และได้รูปร่างโมเลกุลโคเวเลนต์เป็นแบบทรงสีหน้านะคะ แบบต่อไปก็คือแบบ A B สี่ E นะคะ A B สี่ E ก็คือเกิดจาก อะตอมกลาง A เกิดพันธะ กับอะตอมล้อมรอบ B สี่พันธะ แล้วก็มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวหนึ่งคู่นะคะ การที่มันมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวหนึ่งคู่ทำให้ รูปร่างโมเลกุลกลายเป็นทรงสีหน้าแบบบิดเบี้ยวนะคะ แล้วก็มีมุมระหว่างพันธะ อยู่สองแบบนะคะ ก็คือแบบ เก้าสิบ องศา แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะคะ ต่อไปแบบที่สี่ แบบที่สี่เป็นแบบ A B สี่ E สอง นะคะ อ่า เพิ่มอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเข้ามาหนึ่งคู่ ทำให้รูปร่างโมเลกุลโคเวเลนต์เปลี่ยนไปนะคะ กลายเป็นแบบสาม เอ่อ สี่เหลี่ยมแบนราบนะคะ สี่เหลี่ยมแบนราบ ทำให้มุมของรูปร่างโมเลกุลแบบสี่เหลี่ยมแว่นราบนั้น ได้มุม เก้าสิบ องศา นะคะ ต่อไปแบบต่อไปคือแบบที่สิบเอ็ดนะคะ แบบที่สิบเอ็ดเป็นแบบ เอ บี ห้า นะคะ เอ บี ห้า เกิดจากอะไร เอ บี ห้า ก็เกิดจากการที่อะตอมกลาง A เกิดพันธะกับ อะตอมที่มาล้อมรอบอยู่ห้าพันธะและไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนะคะทำให้เกิดรูปร่างโมเลกุลเป็นแบบ พีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยมนะคะและมีมุมระหว่างพันธะก็คือ เก้าสิบ องศาและก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะคะอันนี้เป็นพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยมจะเป็นแบบนี้นะคะมองแบบนี้ นะคะ ต่อไปแบบที่สิบสองเป็นแบบ เอ บี ห้า อี เอ บี ห้า อี ก็คือมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเพิ่มมาอีกหนึ่งคู่นะคะ ทำให้เกิด รูปร่างโมเลกุลเป็นแบบนี้นะลูกดู เป็นแบบพีระมิด ฐานสี่เหลี่ยมนะคะเป็นแบบพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมแบบนี้ มุมระหว่างพันธะก็คือ เก้าสิบ องศาแล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นะคะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปแบบสุดท้าย เอ บี หก นะคะ เอ บี หก เอ บี หก จะเห็นว่า เอ บี หก นี้เกิดจากอะตอมกลาง A เกิดพันธะกับอะตอมล้อมรอบ B หก พันธะทำให้เกิดรูปร่างโมเลกุลเป็นแบบทรงสี่ทรงแปดหน้านะคะ และมีมุมระหว่างพันธะคือ เก้าสิบ องศาและก็ หนึ่งร้อย เอ่อ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ อันนี้เป็นแบบสุดท้าย เป็นไงบ้างคะเด็กๆ พอดูรูปร่างโมเลกุลแบบสามมิติแล้วทำให้พวกเราเข้าใจเรื่องรูปร่างโมเลกุลโคเวเลนต์มากยิ่งขึ้นไหมคะ สำหรับวันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจสามารถที่จะดูคลิปหลายๆรอบได้ หรือมาสอบถามครูที่โรงเรียนได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ